เดิมแรกๆอะคือปุ๋ยอะเฮ็ดงานประจำเดิมอยู่แล้ว
เฮ็ดงานอิหยังครับ
เป็นพยาบาลค่ะเออทุกคนก็จะแปลกนิดนึงว่าเอ๊ยเอ่อทำงานแบบนี้ด้วยแล้วมาเลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงได้ค่ะอยู่ที่ว่าเราสิเฮ็ดมันบ่แค่นั้นแหละเคยเอาเงินไปไปฝากไว้ในธนาคารแล้วแล้วรู้สึกว่ามันได้ดอกน้อยก็เลยซื้อซื้องัวลูกผสมทิ้งไว้น่ะค่ะปรากฏว่าต่อปีเอ๊ยมันขายมันดันมันขายได้เงินกว่าเพราะว่างัวเนี่ยมันสามารถออกผลผลิตให้ได้เรื่อยๆมื้อละค่ะ
ครับ จั่งตัวน้อยน้อยจั่งซี้ ถ้าขายประมาณจักบาทครับเนี่ย
อ๋อ <laughs> ถ้าขายก็หลักแสนขึ้นอยู่ค่ะ
ป๊าด
แม่นหลักแสนขึ้นอยู่ต่อปีปุ๋ยก็ขายตัวหนึ่งก็ก็แสนสองแสนก็ได้อยู่
ครับ
แม่นค่ะก็เป็นรูปแบบเงินเก็บไป
อืม
เราจะทำอะไรอะจั่งตัวปุ๋ยเราต้องทำให้มันเต็มที่ลุยให้สุดแล้วก็เสี่ยงให้สุดเสี่ยงเท่าที่ตัวปุ๋ยเองอะยอมรับได้ไปให้สุดปุ๋ยเริ่มปลูกหญ้าตอนแรกคนก็หาว่าบ้าคือกันค่ะตอนแรกที่เอามาแล้วก็ปุ๋ยเอามาเอางัวมาครั้งแรกสามแสนคนก็หาว่าบ้าคือกันแต่ว่าเราบ่สามารถที่เปลี่ยนความคิดคนได้แต่ว่าตัวเราเองอะมีแนวทางว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะทำมันสุดแค่ไหนเรียนรู้บวกกับการทุ่มเททำมันจริงๆแล้วมันก็เห็นผลปุ๋ยมองว่าตอบโจทย์และเป็นอะไรที่มันมันบ่หรูหราดอกค่ะแต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืนโดยแท้จริง
อืม ครับ ครับ ครับผม พบกับช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ มื้อนี้เราก็อยู่ที่อรัญญาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านปุ๋ย เอ เอ อรัญญาฟาร์มค่ะ
อ่า มื้อนี้เดี๋ยวสิให้ปุ๋ยนะครับพาชมฟาร์มนะครับ ว่าฟาร์มเราเนี่ยเลี้ยงอิหยังแหน่นะครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ประเภทใดแหน่จั่งซี้นะครับ
ค่ะได้ได้ค่ะเอ่ออันเนี้ยต้องต้องเกริ่นก่อนว่าเดิมแรกๆอะคือปุ๋ยอะเฮ็ดงานประจำเดิมอยู่แล้ว
ครับ
แม่นค่ะเฮ็ดงานประจำอยู่แล้วทีนี้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดงานเรียนจบเริ่มเฮ็ดงานก็เลยก็เลยเก็บเงินได้เก็บเงินเป็นรูปแบบเอ่อเป็นธนาคารแบบเป็นธนาคารเดินได้เก็บเงินแบบเป็นลูกผสมถิ้มไว้จั่งซี้อะค่ะตอนแรกก็ก็บ่ทันได้รู้ดอกว่าคำว่าพัฒนามันคือหยังค่ะอ่าขอเคยเคยเทื่อหนึ่งเคยเอาเงินไปไปฝากไว้ในธนาคารแล้วแล้วรู้สึกว่ามันได้ดอกน้อยทีเนี้ยก็เลยมานั่งคิดว่าเออเราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งให้ให้เงินมันมันงอกเงยกว่านี้ก็เลยก็เลยเอ่อก็เลยซื้อซื้องัวลูกผสมทิ้งไว้น่ะค่ะปรากฏว่าต่อปีเอ๊ยมันขายมันดันมันขายได้เงินกว่ามันขายได้เงินกว่ากว่าเอาเงินไปฝากธนาคารก็เลยซื้อถิ้มไว้ได้โบนัสได้เงินเดือนมีเงินเก็บก็ซื้อถิ้มไว้อะค่ะบัดทีนี้ก็เลยก็เลยได้มารู้จักคำว่าอ้อบราห์มันเลือดร้อยก็เลยได้เริ่มศึกษาแบบจริงจังว่าบราห์มันเลือดร้อยมันคืออิหยังแม่นค่ะศึกษา
ครับ
เอาเวลาจากงานประจำ เอาเวลาจากวันหยุดนี่แหละ ก็ไปตระเวนไปเรื่อยเรื่อย ไปสุพรรณบุรี อุทัยธานี ฉะเชิงเทรา ไป ไปเบิดค่ะ เพื่อที่ เพื่อที่สิ สิ สิ สิรู้แล้วก็แบบเฮ็ดอย่างจริงจัง ศึกษาจริงจริงอะปีหนึ่ง ลงพื้น
อืม
ลงพื้นที่นำ ศึกษาตามทฤษฎี ศึกษาจากผู้รู้ จากหนังสือแหน่ค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามีครั้งหนึ่งไปเห็นอยู่สนามประกวดนำ รู้สึกว่า เอ้ย อยากลอง อยากลอง แล้วอยาก อยาก อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดแล้วมันเป็นสิ่งที่มันชอบ เออบัดทีนี้ก็เลย
ครับ
เลย เลยลองลุย ลุยแบบจริงจังเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ
เป็นหยังเราคือเลือกออมในรูปแบบของการเลี้ยงวัว
อ้อ เพราะว่างัวเนี่ยมันสามารถออกผลผลิตให้ได้เรื่อยเรื่อย แม่นค่ะ ตกปีมาก็เพิ่มมูลค่าจากสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ ซึ่งมาเปรียบเทียบแล้วมันได้เงินดีกว่าเงิน เงินฝากในธนา เงินฝากในธนาคาร
อื ม
ก็เลยเลือก
ครับ
เลือกที่สิเก็บเงินในรูปแบบ แบบ แบบเป็นแบบธนาคารเดินได้
อืม
แม่นค่ะ
มี มี มีแนวคิดจั่งใดครับกับคำว่า อ่า ผู้หญิงมาเลี้ยงวัว อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอ่อ เอ่อ มันก็สิแปลกแหน่จักหน่อยค่ะ มันแปลกแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนที่สิมาเฮ็ด เฮ็ดอิหยังแบบเนี้ย ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นอิหยังที่ ที่ลำบากพอสมควรแล้วเป็นอิหยังที่ท้าทายสำหรับผู้หญิงที่สิมาเฮ็ดแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่าคือเรา เราเคยเลี้ยงมาแล้ว เลี้ยงแบบลูกผ ลูกผสมมาแล้ว แล้วก็เราอยากเฮ็ดในสิ่งที่เรา ที่ ในสิ่งที่เราชอบ อยากลุยในสิ่งที่ ที่อยากจะทำ เพราะว่า <tsk> มองจั่งหนึ่งแล้วมัน มันก็มีแค่ตัวเราเนี่ยค่ะ ที่ ที่สิไป ที่จะไปยังจุดที่เราอยากจะเป็นได้ก็คือตัวเรา ทีเนี้ยจาก
อืม
จากอาศัยจากความรัก แล้วก็ แล้วก็ถาม ถามตัวเองว่ามันชอบจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ลุยเต็มที่
ครับผม
เนี่ยค่ะแนวคิดคืออยากจะพัฒนาในสิ่งที่มีอยู่ให้มันเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น แม่นค่ะ
แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยครอบครัวนี่ก็เลี้ยงวัวอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
เลี้ยงวัวอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็เลี้ยงแบบวัวไทกี้บ้านเราเนี่ยค่ะ บ่ได้รู้อิหยังมากมาย
อืม
เลี้ยงแบบขาย ขายให้นายฮ้อยธรรมดาค่ะ
ครับ ก็คือบ่ได้เป็นธุรกิจจริงจังแม่นบ่ครับ
แม่ แม่นค่ะ บ่ได้เป็นธุรกิจแบบจริงจังพอได้มาศึกษาอีหลีแล้ว
อืมครับ
เอ้ย ในสิ่งที่ ในสิ่งที่มันเฮ็ดอยู่มันสามารถที่สิเพิ่มมูลค่าได้ ก็คือจากวัวลูกผสมก็สามารถที่สิพัฒนาเป็นวัว เอฟ เพิ่มมูลค่าไปได้อีกเรื่อยเรื่อยพัฒนาสายพันธุ์ไปอีก
อืม
ไปอีกได้เรื่อยเรื่อยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ววัวใน ในสวนเรานี่เลี้ยงประเภทใดแหน่ครับ หรือว่า
อ๋อ เอ่อ มีบราห์มันลูกผสม ลูกผสม คือ คือต้องบอกก่อน ก่อนน่ะ ก่อนที่สิเอาเลือดร้อยเข้ามาเนี่ย ปุ๋ยขายลูกผสมออกเบิด
ครับ
สิเก็บไว้แต่เฉพาะแม่บอกที่เขาสามารถที่ส่งลูกให้ดีดีค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาเป็นวัว เอฟ แม่นค่ะแล้วก็
อืม
แล้วก็ได้เอาบราห์มันเลือดร้อยเข้า
ครับ
แม่นค่ะ ค่ะ จั่ง จั่งตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยปุ๋ยได้มาจาก จาก ได้จากพริตตี้ ที วาย ววัชรภูมิ นครปฐมค่ะ คู่เนี่ยตอนเอามาตอนแรก เอามาตอนแรกแสนแปด ตั้งแต่สมัยตอนงัวราคามันยังบ่ทันได้สูงค่ะ ไม่ อะไรอะ เป็นเป็นสาย
อืม
เป็นสายของพ่อเขา แอล ดี ดิดดอ ไวโอสี่
ครับ
ค่ะ แม่เขาเป็นของ เอ่อ ของพี่ไก่เตาเรือค่ะ แม่ตัวเนี้ยเพิ่งคลอดค่ะ
อืม
คลอดเจ้าตัวเนี้ยลูก วี แปดสามแปดศูนย์ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ยังให้นมลูกอยู่ได้ประมาณ
ครับ
สิบเอ็ด มื้อแล้วค่ะ
จั่งตัวน้อยน้อยจั่งซี้ ถ้าขายประมาณจักบาทครับเนี่ย
อ๋อ <laughs> ถ้าขายก็หลักแสนขึ้นอยู่ค่ะ
ป๊าด
แม่น หลักแสนขึ้นอยู่
โอ
เพราะว่า เอ้อ เพราะว่า คือ เอ่อ ทำไมเป็นหยังปุ๋ยคือเลือก เอ่อ เลือกที่สิเอาเลือดร้อยเข้า เพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ปุ๋ยเลี้ยงลูกผสมแล้วปุ๋ยขาย ปุ๋ยขาย ปุ๋ยขายยกคอกเลย ปุ๋ย ปุ๋ยได้กำไรแค่บ่กี่บาท
ครับ
แม่นค่ะ ทีเนี้ยปุ๋ยก็เลยมาลองเฮ็ดเลือดร้อย เลี้ยงเหมือนกัน ดูแลเหมือนกัน กินเหมือนกัน ทุกอย่างการจัดการเหมือนกันเลยแต่ว่าอัตราการเจริญเติบโต
อืม
เขา เขาให้ค่อนข้างแตกต่างกัน ปุ๋ยเฮ็ดงัวเลือดร้อยปีแรก ปีแรกปุ๋ยขายไป หก เดือน ปุ๋ยขายไปเสี่ยเบิร์ดชัยนาทค่ะ ปุ๋ยได้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ครับผม โอ้ ปีเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เฮ็ดงัวปีแรก
อืม จั่งซี้ถือว่าเลี้ยงยากบ่ครับ งัวแบบนี้
เลี้ยง เลี้ยงบ่ยากค่ะ
หลักหลักหัวใจเขานี่คือหยังครับ
งัวเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงบ่ยากเลย การจัดการที่ดี มีอาหารที่เพียงพอ ให้ยา แล้วก็ เอ่อ ป้องกัน ป้องกันโรคที่มันจะเกิด ก็หลัก ๆ ก็มีปากเท้าเปื่อย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
อื ม
เอ่อ วัวเขาก็คือสิ่งมีชีวิตค่ะ
ครับ
ความเสี่ยงมีได้คือกัน ทุก ๆ อย่างย่อมมีความเสี่ยง แต่ว่าจั่งตัวปุ๋ยเองเนี่ย ปุ๋ยจะทำภายใต้ความเสี่ยงที่ตัวเราเองอะยอมรับได้ ก็คือว่าที่ปุ๋ยมาเฮ็ดฟาร์มหรือว่าเฮ็ดงัวทั้งเบิดที่ทั้งเอาเข้ามา แล้วก็การลงทุนทั้งเบิดน่ะ ปุ๋ยจะ ปุ๋ยสิบ่กู้ยืมทั้งนั้น ปุ๋ยสิใช้เป็นทุนปุ๋ยเองทั้งเบิด
อืม ครับ
เนี่ยแหละค่ะ มันก็เนี่ยแหละค่ะ เรา เราทำภายใต้ความเสี่ยงที่เราเองอะยอมรับได้
ก็คือเริ่มจากจุดเล็กเล็กมาค่อยค่อยขยาย
ความเสี่ยง ใช่ค่ะจะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ตอนแรกก็เริ่มจากลูกผสม
ครับ
ลูกผสมอยู่คอกเก่า ๆ ค่ะ คอกเก่า ๆ นู่น รู้สึกว่าเนี่ยคอกเดิม นู่นคอกไม้เก่า ๆ ค่ะ ไม่ใช่คอกนี้ ทีเนี้ยทีเนี้ย
นั่นนะครับ
เอ่อ เราจะไม่ เอ่อ เราจะไม่ลงทุนกับคอกเลย เพราะว่าถ้าลงทุนกับคอกเลยมันเป็นเงินค่อนข้าง
ครับ
ก็ ก็หลักหก แม่นค่ะ ก็เลย ก็เลยให้อยู่คอกธรรมดาก่อน
อืม ครับ
ขายเขาได้ ค่อยเอาเงินจากการขายเขามาเฮ็ดโรงเรือนให้เขาอยู่
อืม ประมาณจักปีมาแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มมานี่
อ้อ เริ่มแบบเลือดร้อยจริงจังอะ สาม ปีค่ะ สาม ปีกว่าสิเข้า สี่ ปีแล้ว
ครับ
แม่น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก รุ่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ เนี่ยรุ่นเนี่ยเป็น เป็นวัวเอฟ
ครับ วัวเอฟนี่คือหยังครับ
วัวเอฟก็คือพัฒพัฒนาพัฒนาสายเลือดให้มัน
เผื่อคนที่บ่เข้าใจอะครับ
ให้มันสูง ให้มันสูงขึ้น แม่นค่ะอันนี้
อืม
อันนี้เป็นสายของณรงค์ชัยฟาร์ม
ครับผม
โครงสร้าง โครงสร้างโอเค ก็ ก็ตอบ ก็ตอบ ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ได้อยู่ โครงสร้างแล้วก็เนื้อโอเค ใน ในส่วน ในส่วนที่พัฒนางัวเอฟค่ะ
คือเราก็ผสมเองแม่นบ่ครับ พัฒนาเอง พัฒนาสายพันธุ์เอง
แม่นค่ะแม่นค่ะ ผสมเองพัฒนาเอง
ไปเรียนรู้หรือว่าไปศึกษามาจากไสครับ ตอนแรกแรกอะครับ
ตอนแรก อ่า ตอนแรกก็ดูจาก ดูจากยูทูบแหน่ หนังสือแหน่ บัดทีนี้ก็ ก็ทีนี้ก็มาวาง มาวางแผนแล้วว่าเราจะเริ่ม เราจะเริ่มศึกษายังไง บัดทีนี้ บัดทีนี้ก็เลย ก็เลย ก็เลยเอาแบบจริงจังเลย ปุ๋ยก็เอาเวลาจากวันหยุดจากการ จากการ เอ่อ เลิกงานหรือว่าลงเวร ปุ๋ยก็ตระเวนไปตั้งเป้าไปเลย ลุงเชา ลุง เอ่อ สุพรรณบุรี ยู เอ็น ลุงสนั่นอุทัยธานี
อืม
พี่แซนไลนุชยบุตร
ครับ
เอ่อ เจ เค โอ้ ไป ไปเยอะ ไปเยอะมาก ปุ๋ยตระเวนไปเลย ทั้ง ๆที่เราทำงานประจำด้วย
อืม
แล้วแล้วเราไม่ค่อยมีวันหยุดเลย
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยอะเฮ็ดงานมัน มันขึ้นเวรไงค่ะ แต่ว่า แต่ว่าเรา เรา เรา เราจะทำอะไรอะ จั่งตัวปุ๋ยเราต้องทำให้มันเต็มที่ ลุยให้สุด
อืม
แล้วก็เสี่ยงให้สุด เสี่ยงเท่าที่ตัวปุ๋ยเองอะยอมรับได้ ไปให้สุด
ครับ เดี๋ยวผมถามก่อน เฮ็ดงานอิหยังครับ
อ๋อ เป็นพยาบาลค่ะ
อืม เป็นพยาบาลเลี้ยงวัว
เออ แม่นค่ะ
เอ้า
แต่ แต่ เออ ทุกคนก็จะแปลกนิดหนึ่งว่า เอ๊ย เอ่อ ทำงานแบบนี้ด้วย แล้วมาเลี้ยง เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ค่ะ อยู่ที่ว่าเราสิเฮ็ดมันบ่แค่นั้นแหละแต่ว่าเราต้องเมื่อยกว่าคนอื่นอีก
ครับ
อีก อีกหลายเท่าแค่นั้น
เรามีแนวคิดหรือว่าวิธีการจัดการ จัดการการเลี้ยงวัวกับการทำงานแบบใดครับ
เอ่อ มัน มันคนละแบบค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ มันคนละแบบ จั่งตัว
มี มีการจัดการเวลาพวกนี้จั่งใดครับ
อืม จั่งปุ๋ยเองเนี่ย วันหยุดจั่ง อ่า วันหยุดจากงานประจำมีบ่ มันก็มี แต่ว่าเราแค่บ่พักซื่อซื่อ แล้วเราก็เอามาลงงานฟาร์ม เอ่อ พักน้อยกว่าคนอื่นซื่อซื่อบางเทื่อหยุดมื้อสองมื้อ
ครับผม
เราก็กลับมางานฟาร์ม เพราะว่าระบบมันไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเซตระบบการจัดการดี ก็คือ ก็คือทุกอย่างเราจัดการระบบการจัดการให้หมดเลย อ้าว เช้ามากี่โมงให้อะไรบ้าง เวลานี้ให้ทำอะไร เวลานี้ให้ทำอะไร ครบฉีดยาวันไหน ครบทำวัคซีนวันไหน เราก็แค่ลงมาแล้วเราก็มาจัดการเองเพราะว่าเรื่องฉีดยาหรืออิหยังพวกเนี้ย
อืม
ปุ๋ยก็ ปุ๋ยฉีดเองทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ ระบบการจัดการทุกอย่างปุ๋ยเซตไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนเลี้ยง คนที่เบิ่งให้มันก็ มันก็ง่ายค่ะ
อืม คือเราออก
มันจะ
คือเราออกแบบ
แม่นค่ะ
การเลี้ยงไว้หมดแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะออกแบบการเลี้ยง ระ วางระบบการจัดการไว้ ไว้ทั้งหมดแล้ว คนดูแลก็แค่
อืม
ก็แค่เพิ่นก็ดูแลให้
ทำงานตามคำสั่งนะครับ
แม่น แม่นค่ะ ปุ๋ยเดือนหนึ่งปุ๋ยกลับมาดู๋
ครับ
หยุดมื้อหนึ่งสองมื้อปุ๋ยก็กลับค่ะ
อ่า พอสิบอกได้บ่ครับว่า ถ้าเป็นเฉลี่ยรายได้ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าใดครับ
เอ่อ ปุ๋ยสิบ่คิดต่อเดือน เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ
ถ้าเป็นรายปีล่ะครับ
แม่นค่ะ เพราะว่า เพราะว่าปุ๋ยบ่ได้ ปุ๋ยบ่ได้ ปุ๋ยบ่ได้ได้มาแล้วขายไป ปุ๋ยเฮ็ดฟาร์ม
อืม
ปุ๋ยพัฒนาวัว เพื่อ เพื่อพัฒนาวัวต่อยอดให้กับคนที่เขาต้องการเอาไปเลี้ยงต่อ เอาไป เอาไปได้ง่ายง่าย เพราะฉะนั้นปุ๋ยสิเฮ็ดทุกอย่างเป็นรูปแบบเงินเก็บ จะ จะไม่เฉลี่ย
อืม
จะไม่เฉลี่ยต่อเดือน แต่ว่าต่อปีปุ๋ยก็ขายตัวหนึ่งก็ ก็แสนสองแสนก็ได้อยู่
อืม ครับ
แม่นค่ะ ก็เป็นรูปแบบเงินเก็บไป
อืม
แม่นค่ะ อันเนี้ยคือทั้งหมดเนี้ยคือมันเป็นธนาคารทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ เก็บเอา เอา เอาเป็นรายปี ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็บ่ได้เดือดร้อนทางการเงินอยู่แล้ว
แม่ แม่นค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ากู้มาเฮ็ดมันก็สิลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าของปุ๋ย ปุ๋ยไปได้แบบสบายสบายพัฒนาไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่า เพราะว่าแนวทางของอรัญญาฟาร์มคือพัฒนาวัว พัฒนาวัว เพื่อส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการจะเอาไปเลี้ยงไปได้ไปต่อได้ง่าย
แล้ว ครับ จั่งผมเห็น อั่น คุณปุ๋ยมีโปรไฟล์ในการ นำงัวไปประกวดบ่ครับ แม่นบ่ครับ
อ๋อ แม่นค่ะ ตัวนั้นน่ะ ตัวแม่ที่กำลังให้ลูกนั่นก็ตอน หก เดือนเขาก็ประกวดคือกัน
อืม
แม่นค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ ก็ตั้งเป้าไว้ว่า สาม ตัว เพราะว่าจะมี จะมีแม่รอคลอดอีก สอง ตัว
ครับ
แม่นค่ะ ที่อยู่สนามหญ้าค่ะ ที่ ที่แพลน
อืม
ว่าสิเอาลงสนามคือกัน
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า ว่ามันสิจั่งใด
มันมีข้อแตกต่างบ่ครับ
แม่นค่ะ
การเลี้ยงวัวประกวดกับการเลี้ยงวัวแบบ
แตกต่างค่ะเพราะว่างัวประกวดเอา
สำหรับการขายนี่
มันคือวัวสวยงาม แม่น ที่แน่ ๆ ล่ะ ต้นทุนอาหารแน่นอน แพงค่ะแต่ว่างัวธรรมดาเราก็เลี้ยง
อืม
เลี้ยงยังไงให้เขา ให้เขาให้ลูกเราได้ ได้ปีละตัว
ครับ
แม่นค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารของงัวธรรมดาก็สิบ่ได้ ก็สิบ่ได้หนักปานใด แต่ว่าเราก็มีวิธีลดต้นทุน
อืม
ก็คือเราก็เอาพื้นที่ พื้นที่ของเรามัน มัน มัน มันมีค่ะ ปกติแถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่เฮ็ดนาแบบแห้งแล้งทั้งหมดเลย ปุ๋ยอะขอพ้อ
ครับ
แล้วปุ๋ยก็เอามาปลูกหญ้า ใช่ค่ะ เราก็ปลูกหญ้าเสริมเพื่อลดต้นทุนสำหรับแม่ธรรมดา ส่วน ส่วนงัวที่ ส่วนงัวที่ส่งประกวดก็ ก็อัดอาหาร ต้นทุนต่างกันค่ะ
อ่า ถามคำถามต่อไปคือ การเลี้ยงวัวเนี่ย ณ ปัจจุบันถือว่าตอบโจทย์ชีวิตเจ้าของบ่ครับ
เอ่อ ถามว่าตอบโจทย์บ่ มันตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าถ้ามองอีกจั่งหนึ่งแล้วมันเป็น มัน มันเป็นวิถีชีวิตแบบยั่งยืนน่ะค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ หลาย ๆ คนที่เฮ็ดงานประจำตอนเนี้ย ทุก ทุกคนก็ต้องหาสิ่งอะไรที่มันยั่งยืนในชีวิต ปุ๋ยมองว่าวิถีชีวิตแบบเนี้ยมันตอบโจทย์ ช แม่นค่ะ มัน มันตอบโจทย์มาก ๆ เลย เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามื้อหนึ่งเราสิเฮ็ดงานไหวหรือบ่ หรือว่าในวัยเกษียณน่ะ เราออกไปแล้วเราจะไปทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มเฮ็ดพวกของพวกเนี้ย ของพวกเนี้ยมันสามารถที่จะออกผลผลิตให้เราได้เรื่อย ๆ สามารถที่จะขยายให้เราได้เรื่อย นั่นแสดงว่าเงินเรามันก็สามารถที่สิเพิ่มขึ้นได้เรื่อย
อืม
ๆ ปุ๋ยมองว่าตอบโจทย์และเป็นอะไรที่มัน มันบ่หรูหราดอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืนโดยแท้จริง
ครับ อือฮึ การที่ผู้หญิงมาเลี้ยงวัวนี่ผม ผมมั่นใจว่าสิมีคนที่มองว่า เออ สิเฮ็ดได้ส่ำใดหรือว่าสิเฮ็ดจริงจังบ่จั่งซี้มีบ่ครับ
แมแม่น อ๋อ ๆ ปุ๋ยเจอมา ปุ๋ยเจอมาเยอะตั้งแต่ปุ๋ย ปุ๋ยเริ่มปลูกหญ้า ตอนแรกคนก็หาว่าบ้าคือกันค่ะ ตอนแรกที่เอามา แล้วก็ปุ๋ยเอามา เอางัวมาครั้งแรก สามแสน คนก็หาว่าบ้าคือกัน แต่ว่าเราบ่สามารถที่สิเปลี่ยนความคิดคนได้ แต่ว่าตัวเราเองอะมีแนวทางว่าเราจะทำอะไร
อืม
แล้วเราจะทำมันสุดแค่ไหน เรียนรู้บวกกับการทุ่มเททำมันจริง ๆ แล้วมันก็เห็นผล ก็คือ ก็คือ ก็คือเนี่ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะ ปุ๋ยขายงัวได้ ได้ปีแรกที่ปุ๋ยเฮ็ดจั่งที่ปุ๋ยบอกว่าปุ๋ยขายงัวได้ตัวหนึ่ง หก เดือน ปุ๋ยขายได้แสนแปด
ครับ
นั่นก็ อ่า ข้าม ข้ามคำข้อครหาของคนไปได้หลายคือกัน
อืม ก็คือพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเฮ็ดได้แม่นบ่ครับ
แม่ แม่น แม่นค่ะ
อืมสำหรับสุดท้ายแล้วครับอยากฝากอิหยังกับ อ่าสมมุติว่ามีสาวๆหรือว่าพนักงานออฟฟิศจั่งซี้อยาก มาเริ่มเลี้ยงวัวจั่งซี้แหมครับอยากฝากอิหยังกับเขาครับ
อืม ถ้าเกิดว่าสิมาเริ่มเลี้ยงวัวจริงๆก็ถามอันดับแรกเราต้องถามเจ้าของก่อนแหละค่ะว่าว่าว่าเราถ้าเราทำเราอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าบางเทื่อเห็นเห็นคนอื่นเพิ่นเลี้ยงน่ะโอ๊ยมันอุ๊ยมันน่ารักมันสวยงามแต่จริงๆแล้วมันมีมันมีรายละเอียดที่มันที่มันซ่อนกว่านั้นที่เราบ่เห็นถามว่าความเสี่ยงมีไหมความเสี่ยงมีเพราะว่าทุกเพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้มันได้แล้วก็แล้วก็ถามตัวเองแบบจริงจังว่าเราจะทำมันจริงๆไหม บัดทีนี้ก็ลุยไปเลยเพราะปุ๋ยมองว่างานประจำงานประจำก็คืองานประจำแต่ว่าเราต้องมีเราต้องทำอะไรรองรับในวัยที่เราจะเกษียณหรือว่าในวันหนึ่งที่เราทำงานไม่ไหวเราก็ต้องมีมีเราก็ต้องเฮ็ดรองรับทำทำไปเลยค่ะเฮ็ดหลายๆอย่างไปเลยแล้วงานฟาร์มแล้วการเลี้ยงวัวนี่ก็นี่ก็ ปุ๋ยมองว่ามันเป็นเม็ดเงินที่ได้เงินเป็นก้อนอีหลี แม่นค่ะแล้วมันก็เป็นแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืนปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยอยากให้คนที่เฮ็ดงานประจำหันมามองหันมามองอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพที่รองรับในวัยให้เราเกษียณนำ แม่อ่าแม่นค่ะลุยลุยแล้วก็ทำภายใต้ความเสี่ยงที่เราเองเนี่ยยอมรับได้แล้วก็ไปให้สุดแล้วทำมันอย่างจริงจัง เอ่อสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้มีทุนปุ๋ยมองว่าเอ่อปุ๋ยมองว่าเริ่มจากลูกผสมไปก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกผสมน่ะก็สามารถที่สิเอ่อสร้างมูลค่าให้ได้คือกันก็คือการพัฒนาสายเลือดนี่แหละค่ะพัฒนาสายเลือดก็คือพัฒนาวัว F อะค่ะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม อันเนี้ยทุนมันก็จะน้อยหน่อยค่อยค่อยค่อยทำไปเรื่อยๆหรือว่าทำไปแล้วเราเฮ้ยเราโอเคเราเรายอมรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะเออเราก็ถามเจ้าของแบบ เราจะถามเจ้าของอีหลีว่าเราจะไปทางนี้หรือเปล่าก็ค่อยเริ่มเลื่อนลอยก็ได้ วัวทุกสายพันธุ์เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้เหมือนกันอยู่ที่แนวทางของเราว่าเราสิเฮ็ดไปแบบใดแค่นั้นเองค่ะ